สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ตลาดกินซ่าค่ะ พี่น้องครับโอ้ยมาแต่เช้าพี่น้องตัวนี้ มาหอดหมอง ทำการแสดงพี่น้องครับกำลังจะเห็นเวทีพี่น้องครับโอ้ย พี่น้อง ผู้ใดบุญนอนนอนแวบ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 อยู่ข้างในครับพี่น้องครับเพื่อนนะ มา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 พี่น้องครับจะพาไปเบิ่งหม่องเด้อ มันนอนอยู่พ่อมันนอนอยู่ ตลาดกิมซ่าพี่น้องครับฮอด ฮอดหม่องแล้ว วันนี้เล่นอยู่ที่นะครับ พี่น้องสองวงปะทะกันพี่น้องมาเริ่มพี่น้องมาแรงมาให้กำลังแรงแข่งแก่กับทีมงานศิลปินสาวน้อย รำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับสองวงปะทะกัน ครั้งแรก เล่นกลางกรุงพี่น้องครับเล่นกลางกรุงเทพเลยพี่น้องครับเล่นอยู่ ตลาดจิบซ่ารังสิตพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ นี่ครับพี่น้อง <coughs> พี่น้องไปไหนเนาะพี่น้องตื่นไหมครับแต่เช้า8 โมง9 โมง8 โมงสวยๆแน่นิดนึงครับว่าเช้าแล้วต้องสวยๆนิดนึง ตอนนี้ คอนวอยก็มารวมตัวกันหมดแล้วครับพี่น้องคอนวอยเวที
สาวน้อยลำเพลินโชว์เต็มเวทีนำโดยพระเอกหนุ่มบังศิวดลหมิวรัชดาภรณ์ออกแบบอติพรฮอตดี้ทวีศักดิ์
ที่เขาไป
แห่งวรัญญา
ที่เขาไป
ทีมงานพระเอกนางเอกตลกโอหนุ่มนักร้องนักแสดง
นี่ครับพี่น้อง เวทีก็สิอยู่ด้านหลังทางมีพี่น้อง เวทีก็อยู่ด้านนี้ สอง ที่ก็สิอยู่ทางนี้สองเวเลย <coughs> พี่น้องเบิ่งสองวงมาร่วมกัน ยังไม่จะเกิดขึ้น <coughs> รถหลายพี่น้อง รถทีมงาน รถทีมงานหมอลำ ทีมงานหมอลำ คนนั้นก็จะเป็นผู้จัดครับ เป็นผู้จัด นี่ครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> หมองตั้งเวทีครับ หมองตั้งเวที ทีมคอนวอยก็จะมาครบแล้ว อันนี้จะเป็นของวงสองครับ วงสองก็จะเป็นอย่างเนี้ยวงสองลำเพลินโชว์ งานลำเพลินโชว์ก็สิมาแล้ว ลำเพลินโชว์ครับอันนี้ของลำเพลินโชว์ กว้างบ่ได้พี่น้อง เดินง่ายอยู่ อันนี้จะเป็นรถลำเพลินโชว์พี่น้อง อันนั้นพ่อยุทธครับพ่อยุทธกำลังหาสถานที่ลง ตรงนั้นเป็นของพ่อยุทธครับ <coughs> ตรงนั้นนี่ก็จะเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อันนี้ก็จะเป็นรถคอนวอย อันนี้จะเป็นรถคอนวอย โอ้ยพี่เฉลียว นี่ก็จะเป็นพี่เฉลียวครับ พี่เฉลียวสุดหล่อของเรานี่เองไม่ได้เจอกัน2 วันพ่อไปกินข้าวแซ่บบ่พ่อ
ครับ มาเด้อ
อันนี้พี่สุดหล่อของเราอันนี้พ่ออันนี้เรียกต้องเรียกพ่อ พ่อสุดหล่อพี่เฉลียวครับผมก็กินข้าวไม่ได้พอกัน2 มื้อเนาะ คิดฮอดบ่ คิดฮอดพวงวันนี้บ่
ครับคอยว่าเอ้าวันนี้บอกวันนี้ไป
ก็บ่เห็นมารอแล้ว
เป็นสลอสแลนี่วะ
เขาเสียมากบ่ พี่น้องไป
เป็นสลอสแลว่าตั้งกี่สนอง
ไปคิดฮอดพวงวันนี้อยู่แม่นบ่คิดฮอดพวงวันนี้ถามหาอยู่แม่นบ่
เอาให้ไปอยู่เพิ่นบ่
ให้ไปซอย3 มื้อจ้าพ่อไปช่วย3 วันครับ ไปซอย3 มื้อกำลังกินข้าวอยู่พี่น้องครับ อันนี้ก็จะเป็นเอ้า นี่ไงรถอาจารย์นักดนตรี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ <coughs> เอาเพิ่นมาแล้วก็จะพี่น้องใส่บุญน้องทั้งคน ก็จะเป็นหมอลำด้วยนี่ครับเดินเดินไง พี่น้องเนี่ย มาทางพี่น้อง อันนี้จะเป็น อันนี้ทีมงานสาวน้อยบ้านแพงครับรถสาวน้อยบ้านแพงพี่น้องอย่าลืมเรื่องมือแรงมาให้กำลังแรงเชียร์แรงกันพี่น้องคะเห็นพวกมันนี่ด้วยว่าเห็นผู้ใดเห็นศิลปินขอถ่ายรูปเลยเด้อพี่น้อง เพอพวกมันนี่ก็เสียวมาอ่อนอัวอยู่หน้าเวที เพื่อน นี่ครับ อันนั้นพ่อยุทธแล้วกำลัง สวัสดีครับ ป้าบ่ได้ยินเขาบอกเนาะปื๊ดคือยิงแท้ คือยิงแท้ เอาหูฟังมา สวัสดีครับ คือยิงแท้ภาษาเอื่นน้ำหลงอะไรเตี่ย
ไม่ได้ยิง
โอ้จะเปิดดังโพดเนาะ
เนี่ย อืม
โอ้ย มันอยู่ในโลกส่วนตัวสูงครับพี่น้องครับ
ใช่ครับ
หูซีบเนี่ย <laughs> หูซีบ
พูดออก
โอ้ย
โอ้ยโทษโทษ
พี่น้องครับนี่ครับ ทีมงาน อันสำอันนี้ก็สิอยู่ฝั่งทางพี่ อันนี้ก็สิอยู่ฝั่งนี้ อันนี้อยู่ระหว่างกลางเนาะ
ตรงไหนเราอยู่ตรงไหน
อยู่ฝั่งนั้นนู้นละมั้งเพราะรถจอดฝั่งนู้นบ่แม่นบ่ อันนั้นว่าพ่อยุทธครับ อยู่เรากำลัง น้องทำสิ่งสิ่ง <laughs> ทีมงานคอนวอยครับพี่น้องนั่นพี่เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว นั่งเหรียญก่อน นั่งเหรียญก่อนพี่น้อง เดี๋ยวสิอุ้ย ปวดไหม เดี๋ยวสิพาไปหาพ่อ ผมจะเป็นพ่อยุทธครับพี่น้อง อาจารย์นักดนตรีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะสบายดีไหม อาจารย์ดนตรีครับพี่น้อง อู้เศษกลัวเศษแก้วหลายๆ ยันยัน นี่ครับพี่น้อง ตรงนู้นก็จะเป็น ของพ่อยุทธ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 มาแล้วนู่นโอ้นู่นไปจอดเรียกกันแล้ว ก็จะเป็นนู่นครับนู่น วันนี้ก็จะเป็นรถ แม่ครัว กำลังสิมาแล้วรถแม่ครัวมาแล้ว อันนั้นรถขนชุดพี่น้อง แล้ว นี่นะครับพี่น้อง สถานที่กว้างใหญ่พี่น้องมาแรงมาเด้อ มาร่วมตัวกันอยู่นี่เลยพี่น้องค่ะ เดินเดินใหญ่พี่น้อง ลืมกลุ่มปิดเด้อพี่น้องกลุ่มปิดในราคา139 บาทกลุ่มปิดเด้อ139 บาท อย่าลืมเข้าไปเบิ่งกลุ่มปิดพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักมีก่อนเด้อพี่น้องครับอย่าลืมมาให้กำลังใจกับทีมงานศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์มื้อแลงครับพี่น้องครับ พ่อผู้ใดกะทักทายได้พี่น้องครับศิลปินเฮา มากหน้าหลายตาพี่น้องครับเต็มเวทีอัดยัดเลยทั้งสองเวทีครับพี่น้องร่วมตัวกันมื้อแลงอยู่ตลาดกินซ่า รังสิตครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อเริ่มทำการแสดงอาจจะเป็นทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สักนี้ครับสวัสดีครับผม